สวัสดีค่ะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ดูนะคะ พร้อมทั้งไซส์ เป็นกางเกง ขาบานห้าส่วนนะคะ ด้านหน้าจะมี ทวิตทวิตปล่อยนะคะ จะทำอยู่ที่ซิปหน้า ด้านหลัง จะเป็น ยางยืดนะคะ ยางยืดด้านหลัง ให้ไซส์มานะคะ เอวยี่สิบแปด สะโพกสามสิบแปด เป้ายี่สิบหกใต้ขอบนะคะ ความยาวยี่สิบหกใต้ขอบนะคะ ก็จะเป็นออกแนวขาบานนะคะ มาทำกันเลยค่ะ จากริมกระดาษนะคะ วัดเข้ามาห้านิ้ว ห้านิ้ว ห้านิ้ว ได้แล้วตีเป็นเส้นกลางเป้าค่ะ จากริมบนนะคะ วัดลงมาสองนิ้ว สองนิ้ว ตีเป็นเส้นเอวค่ะ เราจะหาเป้านะคะ เป็นแบบเป้า สวยๆนะคะ เป้าให้มาอยู่ที่ยี่สิบหกนิ้ว ใต้ขอบ แบ่งครึ่งนะคะ สิบสามนิ้ว ทำเป้าสวยๆลบไปสองนิ้วครึ่งค่ะ ได้อยู่ที่สิบนิ้วครึ่ง จากเส้นเอว วัดลงมาเลยค่ะ สิบนิ้วครึ่ง สิบนิ้วครึ่ง ได้แล้วตีเป็นเส้นเป้าเลยค่ะ จากเส้นเป้านะคะ วัดขึ้นสองนิ้วครึ่ง สองนิ้วครึ่ง ตีเป็นเส้นสะโพกค่ะ เราหาสะโพกนะคะ สะโพกให้มาสามสิบแปดนิ้ว หารสี่นะคะ ได้เก้านิ้วครึ่ง วัดเข้ามาค่ะ เก้านิ้วครึ่ง ชิ้นหน้ายังไม่บวกนะคะ จะไปบวกอยู่ที่ชิ้นหลัง ได้ในจุดนี้นะคะ เรามาดูเป้ายื่นด้านหน้า จากเส้นเป้านะคะ เราวัดออกมานิ้วครึ่ง จากมุมนะคะวัดขึ้น นิ้วครึ่ง เราจะโค้งเป้าหน้านะคะ จุดนี้จุดนี้จุดนี้นะคะโค้งเป้าหน้า ได้แล้วนะคะเราวัดความยาวกางเกง ให้มาอยู่ที่ยี่สิบหกนิ้ว ใต้ขอบนะคะ ก็จะประมาณ สี่ส่วน ตีตรงๆมาเลยค่ะ เป็น กางเกงยาวนะคะเส้นนี้ ได้ในจุดนี้นะคะเรามาดู จากเป้ายื่นด้านหน้ากับเส้นสะโพกนะคะ จับแบ่งครึ่งเลยค่ะ เราจะหาเกณฑ์นะคะ กลางหน้าขา สำหรับวางแบบวางผ้าเพื่อไม่ให้ผ้าบิดนะคะ เส้นกลางหน้าขาจับแบ่งครึ่งเลยนะคะ เราวัดมาค่ะจากเส้นกลางเป้านะคะสี่นิ้ว สี่นิ้ว สี่นิ้ว ได้แล้วตี ตรงๆเลยค่ะเป็นเส้นกลางหน้าขา สำหรับวัดเกณฑ์ผ้านะคะเพื่อไม่ให้ผ้าบิด ได้ในจุดนี้นะคะ ตรงเป้ายื่นด้านหน้าเป็น กางเกงขาบานนะคะ เราไม่ต้องสอบเข้าค่ะตีตรงๆไปเลยค่ะ แล้วเราก็ไม่ค่อยจะนิยมแบบตีมาทางนี้นะคะเขาจะเดินแล้วจะปัดๆส่วนมากก็จะตีแบบตรงๆอย่างเงี้ยค่ะ ดูในส่วนของเอว เอวให้มาที่ยี่สิบแปดนิ้ว หารสี่นะคะ ได้เจ็ดนิ้ว ด้านหน้า วัดเข้ามาครึ่งนิ้ว จากจุดนี้นะคะครึ่งนิ้วตีมาหาเส้นสะโพกค่ะ วัดลง ครึ่งนิ้ว เอวด้านหน้าจะใช้เส้นนี้นะคะที่วัดลงมาครึ่งนิ้ว เราก็วัดเข้ามาเลยค่ะ เจ็ดนิ้ว บวกเกตเป็นหนึ่งนิ้วนะคะเป็นแปดนิ้ว วัดเข้ามาเลยค่ะแปดนิ้ว ได้แล้วเราโค้งสะโพกเลยค่ะ เป็นแนวขาบานนะคะ เราใช้ประมาณเนี้ย จากตรงเนี้ยแบ่งครึ่ง แปดนิ้วก็สี่นิ้วนะคะเนี่ย ตีบานลงไปได้เลยค่ะ เป็นขาบานนะคะชิ้นหน้า เส้นกลางหน้าขาเนี่ยเดี๋ยวเราจะแยกทวิตนะคะเดี๋ยวเราจะตัดแยก ทำเกล็ดค่ะวัดลงมา สี่นิ้วครึ่งนะคะ เราเผื่อเกล็ดไปหนึ่งนิ้ว ครึ่งนิ้วค่ะจากจุดนี้นะคะครึ่งนิ้ว จุดนี้ครึ่งนิ้วนะคะตีมาเลยค่ะ เป็นเกล็ดด้านหน้า ชิ้นหน้านะคะเรียบร้อยเราปิดเกล็ด แต่งเอวใหม่นิดนึง เป็นซิปหน้า ซิปหน้าถ้าเผื่อในตัวนะคะ ซิปหน้าเนี่ยเขาจะมีนอกตัวกับในตัวนะคะถ้าเผื่อในตัวจากเส้น เส้นเป้าหน้านะคะเราวัดออกมา นิ้วครึ่ง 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 แค่เส้นสะโพกนะคะเราจะไม่เลยไม่เลยมา มากสุดคือแค่เส้นสะโพก ได้ในจุดนี้นะคะเราไป ทำชิ้นหลังกันค่ะ ชิ้นหลังช่างจะใช้ สีแดงนะคะ จากจุดเป้ายื่นด้านหน้าเนี่ยเรา ทำเป้ายื่นด้านหลังนะคะวัดออกมาสองนิ้วครึ่ง จากจุดนี้นะคะสองนิ้วครึ่ง อันนี้เป็น กางเกงแบบไม่ใช่ขายาวนะคะ เราจะลง ประมาณหนึ่งกระเบียดค่ะสองขีดนะคะลง ด้านหลังเป็นยางยืด เราตีมาที่มุมนี้ได้เลยค่ะ ส่วน เส้นกลางเป้านะคะเราวัดเข้า นิ้วครึ่ง ตีมาที่เส้นสะโพก ตีมาที่เส้นนี้เลยค่ะ เส้นเป้า สีแดงนี้เป็นเป้าหลังนะคะ เป็นเป้าหลัง จากเส้นเอวเดิมเนี่ย เราวัดขึ้นมาหนึ่งนิ้ว จากจุดนี้นะคะ หนึ่งนิ้ว เอวยี่สิบแปดหารสี่ ได้เจ็ดนิ้วนะคะ เราทำยางยืดด้านหลัง เราบวกไปสองนิ้วค่ะ ยางยืดด้านหลังนะคะ บวกสองนิ้ว เท่ากับเก้านิ้ว จากจุดนี้วัดมาค่ะ เก้านิ้ว อันนี้เป็นแบบมีซิปนะคะ เพื่อนๆไม่ได้บอกมาว่า ไม่มีซิปหรือว่ามีซิปนะคะ ถ้า ถ้าจะไม่เอาซิปหน้านะคะ วิธีการหาเอว อยู่ที่ อี พี สามเจ็ดห้านะคะ ยางยืดด้านหลังหน้าเรียบแบบไม่มีซิปนะคะ อี พี ที่สามเจ็ดห้า อันนี้แบบมีซิปนะคะ เราจะเผื่อแค่สองนิ้ว สะโพก เก้านิ้วครึ่ง ด้านหน้ายังไม่ได้บวกนะคะ มาบวกอยู่ที่ชิ้นหลัง เก้านิ้วครึ่งบวกไปหนึ่งนิ้ว ก็สิบนิ้วครึ่งนะคะ เราวัดมาเลยค่ะ สิบนิ้วครึ่ง เท่ากับกางเกงตัวนี้จะบวกหลวมอยู่รอบตัวสองนิ้ว ไม่มากนะคะ กาโค้งมาเลยค่ะ ส่วนขาบานก็ตีขนานลงไปเลยค่ะ กับชิ้นหน้า ขาในด้านหลัง ตีตรงๆลงไปเลยค่ะ ปลายบานนะคะ เราขึ้นสัก กระเบียดหนึ่งก็ได้ค่ะ ขึ้นทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะ กระเบียดหนึ่ง ได้ในจุดนี้ ด้านหลังเป็นยางไม่มีเกล็ดนะคะ ถ้าแนวเนี้ยสะโพกก็จะพอดีเอวเอวจะเป็น free size นะคะ เพราะว่าใส่ยาง แต่นี้เราจะก๊อปเพื่อแยกทวิตนะ ก๊อปชิ้นหน้า เราก๊อปชิ้นหน้าออกมาเลยนะคะ เส้นสะโพก เส้นเป้า เอวด้านหน้า เส้นกลางหน้าขา เกล็ดหน้านะคะ เป้าหน้า ขาใน สะโพก ปลายขา เรียบร้อยนะคะ ในจุดตรงนี้ถ้าเขาหักนะคะ เราแต่งให้เขาเป็นเส้นตรงได้เลยค่ะ ตัดเลยค่ะ ชิ้นหลังเราโค้งเป้าหลัง โค้งเป้าหลังใช้ประมาณเส้นสะโพกกับเป้าหน้านะคะ เป้ายื่นด้านหน้าเนี่ย ชิ้นหลังแล้วก็ตัดไปเลยค่ะ อันนี้ยังไม่ได้เผื่อตะเข็บเย็บนะคะ เวลาไปวางผ้าก็เผื่อเผื่อที่ผ้าเลยนะคะ อันนี้คือชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหน้า เส้นกลางหน้าขา สะโพก เส้นข้างนะคะ สะโพก เป้า เส้นเอว เป้าด้านหน้า ความยาว อันนี้ที่เราก๊อปออกมานะคะเป็นชิ้นหน้าเพื่อจะมาแยกทวิตนะคะ เราตัดแยกเลยค่ะ ตัดแยกที่เส้นกลางหน้าขาเลยนะคะ แยก จีบทวิตนะคะ ตามแบบจะเป็นทวิตแบบปล่อยๆ ทำทวิตอยู่ประมาณห้านิ้ว ห้านิ้วนะคะแบ่งครึ่งสองนิ้วครึ่ง ห้านิ้ว ห้านิ้ว จับในจุดนี้มานะคะ ติ๊กเส้นเป้า ปลายขา ถ้าบางทีเราตีมันเนี่ยบางทีเขาจะเคลื่อนได้นะคะเราจับแบบเนี้ยเขาจะไม่เคลื่อนแล้วก็ติ๊กจุด ไว้นะคะเวลาวางเนี่ย เขาจะตรง ทวิตประมาณ ห้านิ้ว แต่งชายเลยค่ะ เป็นทวิตปล่อยนะคะจะเย็บล็อกลงมาประมาณ สี่นิ้วนะคะเย็บล็อกลงมาประมาณสี่นิ้ว จากเอวนะคะลงมาสี่นิ้วเย็บล็อกแล้วก็จะจับ ข้างล่างเป็นปล่อยนะคะตามแบบ เราเย็บเราใช้เส้นนี้เย็บนะคะ ตรงเนี้ยเราก็ปล่อยไป เป็นจีบทวิต ก็ปล่อยไปเลยนะคะ อันนี้คือเย็บล็อกลงมา แล้วนี่ก็ปล่อยไปเลย ขอบยางยืดแบบนี้เป็นขอบตรงก็ได้นะคะ ซิปหน้า นิ้วครึ่ง นิ้วครึ่ง แค่เส้นสะโพกนะคะ ไม่เลย ตัดผ้ามาเท่านี้เลยค่ะ ตรงเป้าเผื่อ หนึ่งเซนหรือครึ่งนิ้วก็ได้นะคะ ขาในถ้าเป็นงานขายเนี่ยจะเผื่อครึ่งนิ้ว แต่ถ้าเป็นงานตัดเนี่ยบางทีก็เผื่อไปเลยก็ได้ค่ะหนึ่งนิ้วนะคะ อันนี้แล้วแต่ ถ้าเป็นงานขายก็จะครึ่งนิ้วเลยค่ะ ก็จะตัดมาตามรูปนี้นะคะ ลิ้น ลิ้นข้างที่วางกับกับซิปนะคะ เป็นทบกระดาษนะคะ ด้านบนประมาณนิ้วครึ่ง ด้านล่างหนึ่งนิ้ว อันนี้เป็นสาบซิปนะคะ อันนี้ก็จะทบผ้า ความยาว ความยาวสาบซิปเนี่ยเลยไปหน่อยนึงก็ได้ค่ะ แล้วเรามาตัดทิ้งที่หลังได้นะคะ หนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้ว นิ้วครึ่ง ตัดผ้านะคะ เผื่อเย็บ แล้วก็รีดกาวเต็มนะคะรีดกาวเต็มแล้วก็ทบ อันนี้สำหรับวางซิปนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆขอมาก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะขอบคุณค่ะ